วันที่ 22 กันยายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ณ สนามซ้อมในวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเวินโจว ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่อง เตรียมความพร้อมก่อนลงสนามแข่งขันฟุตบอลหญิงในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ ครั้งที่ 19 เกมแรก จะพบกับอินเดียการฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 30 นาที เน้นไปที่การทำประตูและทบทวนรูปเกมรับและรุก ก่อนการฝึกซ้อมนฤพล แก่นสนเฮดโค้ชทัพชบาแก้วกล่าวว่า เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสได้ดูเกมของ ไต้หวันและอินเดียทั้งสองทีมมีความแข็งแกร่งตามสไตล์ของฟุตบอลหญิงมาตรฐานไปอีกระดับเป็นทีมที่มีการพัฒนาต่อเนื่อง อย่างไต้หวันเองก็มีความเก๋าการเจอทั้งสองทีมไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเรา มีน้องๆหลายคนที่มากับเรารอบนี้ ไม่เคยเล่นในระดับเอเชีย เป็นเรื่องปกติที่น้องๆจะมีความตื่นเต้น เมื่อสัมผัสเกมนานาชาติดังนั้นเรามีการพูดคุยกันและให้รุ่นพี่คอยประคองรุ่นน้อง เพื่อช่วยลดแรงกดดัน เป็นเรื่องที่ดีมากที่เรามาก่อน เพราะถ้าเรามาก่อนเพียง2 วันไม่น่าจะเพียงพอ เพราะเพียงแค่การเดินทางก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควร มันต้องใช้เวลาในการปรับตัว 2-3 วัน ดังนั้นการที่เรามาก่อนหลายวัน เป็นเรื่องที่ดีทำให้เรามีเวลาพักและปรับสภาพได้ดีขึ้น เราเตรียมตัวมาในแบบของเราการเจอกับอินเดียในเกมแรก เราจะต้องเล่นตามวิธีการของเราให้ได้ก่อน แล้วค่อยปิดจุดแข็งของเขาเล่นตามสไตล์ของเรา ถ้าเล่นได้ตามที่ซ้อมเก็บรายละเอียดได้ ผลก็จะออกมาดี สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะลงสนามเกมแรกพบกับทีมชาติอินเดียในวันที่ 24 กันยายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ที่เวินโจวโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียม เมืองหางโจว ถ่ายทอดสดทาง AIS Play
ค่ะเมื่อวานนี้ได้ดูเกมอินเดียกับไต้หวันค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อทั้งสองทีมแน่นอนครับก็คือที่เห็นก็คือเขามีความแข็งแรงแน่นอนอยู่แล้วโดยสไตล์ของฟุตบอลหญิงนะครับ แล้วก็มาตรฐานของฟุตบอลหญิงตอนนี้เขาก็ยกระดับขึ้นไปอีก step หนึ่ง นะครับก็ เป็นทีมที่พัฒนาขึ้นมามากนะครับโดยเฉพาะไต้หวันก็มีความเก๋าอยู่ในตัวเพราะงั้น การไปเจอเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทั้งสองทีม
ค่ะ มีน้องๆหลายคนค่ะที่เพิ่งเข้ามาเล่นในส่วนของเอเชียค่ะมาสเตอร์ตรงนี้ มีความกดดันหรืออะไรที่มาสเตอร์กังวลไหมคะ
ก็ต้องคุยกับเขาแหละครับนะแน่นอนว่าเด็กๆที่กำลังจะขึ้นมาเกมนานาชาติเขาน้อย การตื่นเต้นการประหม่าเขาก็อาจจะต้องมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าเรา ต้องคุยแล้วก็ ปรับ attitude แล้วก็ให้พี่ๆช่วยประคองน้องนะครับ เขาจะได้ลดการตื่นเต้น ลงพอสมควร
ค่ะ เราเดินทางมาถึงก่อนหลายวันค่ะ ตรงนี้คิดว่ามันเป็นข้อดียังไงบ้างคะ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเดินทางมาก่อนตามกำหนดระยะเวลา 2 วันดูแล้วเราไม่น่าจะพอครับ เพราะว่าการเดินทางมาที่เมือง หางโจวนะครับ แล้วเราอยู่สุดชายแดนของหางโจวอย่างเงี้ย ซึ่งระยะทางมันไกลการเดินทางค่อนข้างหนักเพราะงั้นการ ที่เด็กเดินทางมาค่อนข้างเหนื่อย เพราะงั้นอาจจะต้องใช้เวลาถึง 2-3 วันนะครับ กว่าจะกลับฟื้นสภาพได้ครับ ก็เป็นข้อดีที่เราได้มาถึงก่อนหลายวัน ก็คือสักประมาณ 5-6 วันนะครับ ก็จะทำให้เขา ได้พักผ่อนและได้ปรับสภาพได้ดีกว่า ปกติ
ค่ะ เกมแรกที่เราจะเจอกับอินเดียค่ะ ตอนนี้ได้วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนเราก็เล่นเราก็เตรียมทีมมาอยู่แล้ว ก็คือเรามีโมเดลการเล่นของเราเล่นของเราให้ได้ก่อนนะแล้วก็ไปปิดจุดแข็งของคู่ต่อสู้นะครับ เราไม่ได้เล่นตามว่าคู่ต่อสู้มายังไงเราจะเล่นอย่างนั้นนะครับ เราจะต้องมี pattern มีแบบฟอร์มมีวิธีการแล้วก็มีสไตล์ของเราเองนะครับ ถ้าน้องๆทำได้อย่างที่เขาได้ซ้อมมาแล้วก็เก็บรายละเอียดได้หมดนะครับ คิดว่า เด็กๆคงผลก็คงออกจะได้ดีครับ